เออชื่อนฤมลบุญนิมนะฮะเป็นตอนนี้เป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วฮะเป็นชาวนาเราทำนาอินทรีย์อยู่ในแปลงนาของเรา ทำมาปีนี้ปีที่หกแล้วค่ะ โดยโดยส่วนตัวเนี่ยเราเราใส่ใจกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมาแต่ไหนแต่ไรเพราะฉะนั้นตั้งแต่ยังไม่ได้ทำนายังไม่ยังทำงานสำนักงานอยู่นะฮะก็โดยงานที่เคยทำอยู่เนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับเรื่อง quality assurance อยู่แล้วเราก็เลยใส่ใจว่าถ้าเราจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเหมือนกับระบบอื่นไหมที่เขาเขาทำ quality assurance ให้ให้ตัวอื่น อย่างเช่นทำการศึกษาหรือทำบริษัททำโรงงานเนาะเราก็อยากจะรู้ว่าระบบเกษตรเหมือนกันไหมพอมาถึงปีแรกเนี่ยเราก็ตั้งใจเลยที่จะ ทำอินทรีย์แล้วเราก็คาดหวังแล้วเราควรจะทำให้ได้มาตรฐาน คือถามว่าจะส่งออกไหมยังไม่รู้ตอนนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเราทำให้ได้มาตรฐานที่ที่ที่จะได้ ไอ เอฟ โอ เอ็ม ได้ ยู เอส ดี เอ ได้ อี ยู เนี่ยมันต้องทำยังไงเราก็เริ่มทำนาทั้งหมดให้มันเข้าระบบ เวลาเราพูดถึงทำออร์แกนิกมันเป็นพูดถึงเรื่อง การใส่ใจกับธรรมชาติเนาะเป็นเรื่องของชีวิต เป็นเรื่องคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ในการประเมินเกษตรอินทรีย์เท่าที่ดูนะฮะมันเป็นการประเมิน ความซื่อสัตย์ของมนุษย์ ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ของคนในการทำงานเพราะเราเรา เขาจะมาดูเราได้ทุกวันได้ยังไงแต่เราเองจะเป็นคนที่ตอบใจเราเองว่าของเราอินทรีย์หรือเปล่าที่จะเข้าประเมิน